หลังจากที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรมาเนี่ยเอาปีที่แล้วแล้วกัน พี่สุรินทร์ได้มันกี่ตันเมื่อเทียบกับอดีตที่ผ่านมาที่ว่าได้ 3-4 ตันนะครับ
ได้ไร่ละ5 ตันกว่า
โอ้โหเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ครับ
ไอ้ยา พี่สุรินทร์ช่วยยืนยันและบอกพี่น้องเกษตรกรเราหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
เชิญครับ
คือใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตาปลามังกรนะครับ มันจะทำให้ดินร่วนซุยแล้วก็ลำต้นใหญ่ ใบก็เขียว ผลผลิตก็เพิ่มขึ้น ดินสภาพดินเราแต่ก่อนเนี่ย ไม่มีไส้เดือนเดี๋ยวนี้มีไส้เดือนครับ
โอ้โหนี่คือกล้าพูดดังๆชัดๆจะๆเลย
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอยู่ที่
อยู่ที่สภาพบ้านซับทองครับ
บ้านซับทอง
ตำบลห้วยไร่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิครับ
ชื่อ
สุรินทร์โพธิจักรครับ
อันนี้ยืนยันชัดเจน
ครับ
ไม่ใช่หน้าม้า
ครับ
ไม่ใช่เตรียมมากันแล้วมาพูด
ครับผม
ยืนยันด้วยผลผลิตที่เห็นอย่างนี้
ครับผม
พืชมันงามมันบอกเอง
ครับ
เราไม่ต้องไปเขาเรียกอะไรนะไปสร้างภาพไม่ต้องไปอะไรเลย
ครับ
แต่ถ้าเกิดเขาบอกจริงหรือเปล่าขอคุยส่วนตัวได้ไหม
ได้ครับ
ยินดีเลย
ครับ
เอาเบอร์โทรศัพท์เลยเนาะ
ครับ
ครับ
โทรมาเลยครับ 0862363530 ครับ
แข็งแรงขนาดนี้แข็งขันขนาดนี้ เปรียบเทียบให้เห็นอย่างนี้โชว์ด้วยผลผลิตแบบนี้ พี่รินขออนุญาตนิดนึง ที่มันเยอะๆเนี่ยถ้าผมจะดึงขึ้นมาดูเลยได้ไหม
ได้ครับ
ถ้าผมเอาไปเผากินเลย <laughs>
ครับ
อยากเห็นไอ้ของที่มันอยู่ในดินเนี่ยแน่นอนเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันดีไม่ดีเยอะไม่เยอะเพราะมันมองไม่เห็นเนาะ
ครับ
แต่ถ้ามันขึ้นมาอยู่ข้างบนเนี่ยเราเลือกได้เอาตรงไหนสวยๆแล้วก็ไปถ่ายแล้วก็ไปเก็บให้เขาดูแต่อย่างนี้นี่วัดดวงกันเลย
ครับ ครับ ครับ
มาเจอแบบนี้แล้วพี่รินพอใจแค่ไหนครับ
พอใจมากครับ
พอใจ
ครับ
มากด้วยครับย้ำเลยอ้าวงั้นไหนพี่สุรินลองออกแรงหน่อยครับ ดีๆนะเดี๋ยวมันหักอยู่ข้างในอ่ะพี่สุรินมาช่วยกันค่อยๆขยับดูสิดูที่มันขึ้นมามันจะมีเยอะไหมอุ๊บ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 มาแล้วโอ้โห อุ้ยโอ้โห อุ้ยเยอะขนาดนี้เลยเหรอ โหนี่ แสดงว่ามันยังมีส่วนหนึ่งที่มันจะต้องโตอีกเนาะ
ครับ
แล้วก็เนี่ยดู ยังเยอะแยะเยอะเยียอยู่เลย อันนี้มันจะสักกี่หัวได้ครับพี่สุรินทร์ครับ
ก็ประมาณสัก20ได้ครับ
โอ้โห ที่ว่าถึงวันที่เราตัดไม่ใช่ตัดดิที่เก็บเขาเนี่ย พี่ว่า หัวหนึ่งมันจะถึงกิโลไหม ไอหัวโตๆนี้ถึงไหมเนี่ยอันนี้ถึงแน่นอนเลย
ครับ
มันน่าจะได้สัก10หัวไหมที่มันมีสักกิโลหนึ่ง พี่ว่าน่าไหม พี่สุรินทร์ไร่หนึ่งพี่สุรินทร์บอกปลูกเกิน1,000 ต้น
ครับ
ผมนับแค่1,000 เดียว แล้ว1ต้นหรือ1กอแบบนี้พี่สุรินทร์บอกว่า8กิโลต้องถึง
ครับ
1,000 คูณ 8
ก็8,000
8,000 ถ้า 8,000 แปลว่ามันได้
ไร่ละ8 ตัน
โอ้โหสุดยอดไหม
สุดยอดครับ
โอ้ <laughs> ยเห็นแล้วยังชื่นใจนะเนาะ
ครับ
โอ้ยดีใจจังเลยเอ๊ะผมว่าเรื่องนี้เก็บไว้คนเดียวไม่ได้แล้วเนาะ
ครับ
ต้องบอกต่อ
ครับผม
เอาละครับพี่สุรินทร์ครับเราถือว่าวันนี้เรามาพิสูจน์จะกันแบบนี้เห็นกับตาแบบนี้และเรื่องราวของคำว่าพืช ที่มันจะงามดินมันต้องดีก่อนนั่นคือพื้นฐานของการเติบโตของมันเพราะฉะนั้นหลายๆคนที่ดูรายการเซียนเกษตรท่านคิดยังไงครับ
ครับ
ติดต่อกลับเข้ามาที่หมายเลขโทรศัพท์ลองสอบถามเจ้าหน้าที่ดูว่า อยากจะลองใช้อยากจะลองนำเอาปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรไปใส่ในแปลงปลูกเราบ้างเริ่มต้นโดยการปรับปรุงบำรุงดินเนี่ยอย่างที่พี่สุรินทร์เขาทำแล้วผลที่ออกมาแบบนี้ ผมเชื่อครับเป็นคำตอบสุดท้ายที่ตัวท่านเองช่วยตัวเองได้อย่างแน่นอนเอาละครับวันนี้กับรายการเซียนเกษตรต้องขอบคุณพี่สุรินทร์โพธิจักรเนาะที่เสียสละเวลามาพูดคุยมาเล่าประสบการณ์เอาให้เห็นกันจะๆแบบนี้ดึงจากดินขึ้นมาให้ดูกันแบบนี้เลยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นวิทยาทานเป็นสิ่งดีๆที่เซียนเกษตรต้องการค้นหาบุคคลอย่างนี้ ทางรายการขออนุญาตมอบของที่ระลึกให้พี่สุรินทร์เผื่อว่ามีใครสนใจอยากจะนำเอา ปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรไปลองใช้เดี๋ยวนี้เรามีขนาด5กิโลกรัมใครสนใจก็ไปติดต่อได้แถวแถวสหกรณ์ การเกษตรทั่วประเทศนะครับหรือว่าจะเป็น ร้านผู้แทนจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรที่มีป้ายติดประกาศไว้เนาะหรือเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอก็สามารถสื่อสารกลับมานะฮะเอาละครับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตมอบของที่ระลึกให้พี่สุรินทร์แล้วก็นำเอาสิ่งดีอย่างนี้ไปบอกต่อๆกันอย่างที่พี่ทำอยู่แล้วในลูกกลุ่มเนาะ ขอบคุณมากๆอ้าวขอปุ๋ยหน่อย อุ้ยใครล่ะเนี่ยเอ๊ะเปลี่ยนมาตลอด <laughs> นะนี่ปลาตัวน้อย5กิโลกรัมปกติเคยเจอแต่50โลเนาะ ขอบคุณมากๆนะครับกับสิ่งดีๆที่รายการเซียนเกษตรกับผมลุงชัยใส่ใจเกษตรเก็บนำมาบอกมาฝากและ นำเรื่องน่ารู้ในกิจกรรมแต่ละช่วง ไม่ว่าจะเป็น3นาทีมีสาระกับท่านไพโรจน์ลิ้มจำรูนหรือจะเป็นช่วงกิจกรรมน่ารู้สู่สังคมเมืองกับน้องโอรสิตา และรวมถึง เรื่องของการพาลงแปลงเพื่อไปพบกับเซียนเกษตรตัวจริง นี่แหละครับคือสิ่งดีๆที่รายการเซียนเกษตรนำพามาเพราะฉะนั้นท่านต้องติดตามเป็นประจำแล้วจะรู้ว่าสาระดีๆอย่างนี้เรื่องราวดีๆแบบนี้ข้อมูลดีๆแบบนี้ เรานำเอาไปปรับเปลี่ยนหรือว่าเอาไปเพิ่มเติมองค์ความรู้กับสิ่งที่เรามีอยู่ จะทำให้อาชีพการเกษตรของเราอยู่ได้อย่างยั่งยืนและมีหนทางวิถีทางในการที่จะทำให้อาชีพของเรานั้นมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นไปสู่ลูกสู่หลานได้อย่างไร รวมถึงเวลานี้ครับลุงชัยอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันสร้างงานสร้างอาชีพกับบริษัทปุ๋ยอินทรีย์เกษตรไทยด้วยการเปิดเป็นร้านจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกร 1.10 1 แห่ง 1 รายเท่านั้นไม่มีคู่แข่งอยู่ในพื้นที่ของท่าน 1 หมู่บ้าน 1 ตันกับปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรแต่หลายท่านบอกว่าเวลานี้ อยากจะเป็นศูนย์จำหน่ายให้จังเลยแต่ขาดซึ่งเงินทุน อย่ากังวลครับรีบโทรศัพท์ติดต่อกลับเข้ามา เราจะบอกว่าวันนี้เราได้เตรียมเงินทุนส่วนหนึ่งไว้สำหรับท่านที่ต้องการจะเป็นผู้จำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกร ลงปุ๋ยลงไปก่อนแต่ยังไม่ต้องชำระเงินเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพในส่วนนี้ เพื่อองค์กรในส่วนของภาคการเกษตรในพื้นที่ของท่านจะได้มีโอกาสใช้ปุ๋ยดีๆมีโอกาสได้เพิ่มพูนผลผลิต แล้วก็ลดต้นทุนลง และที่แน่ๆครับชีวิตจะปลอดภัยเพราะปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรตามที่ลุงชัยพาไปดูที่โรงงานปุ๋ยอินทรีย์เกษตรไทยมาแล้วว่าเขามีวัตถุดิบดีๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเปลือกยูคากับซังปาล์มที่ใช้น้ำหมักปลาหมักมาเป็นปีกว่าจะนำมาบดเพื่อขึ้นรูปนำไปผสมกับส่วนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกระดูกไม่ว่าจะเป็นหนังนะเป็นมูลสัตว์หรือจะเป็นเรื่องของธาตุเสริมธาตุรองที่เราได้จากอินทรีย์วัตถุหรือได้จากแร่ธาตุธรรมชาติมากมายนี่แหละครับคือคุณค่าของปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรเพราะฉะนั้นวันนี้ครับสิ่งดีๆที่เรานำมาบอกกันผ่านทางรายการเซียนเกษตร ท่านลองจดจำกับหมายเลขโทรศัพท์นี้ไว้นะครับเพื่อสิ่งหนึ่งที่ท่านจะได้มีโอกาสพูดคุยในอนาคตเอาละครับวันนี้รายการเซียนเกษตรใช้เวลามาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วลุงชัยต้องนำพารายการจากลาไปก่อนขอบคุณกับการติดตามรับชมรายการแต่อย่าลืมนะครับท่านชมรายการเซียนเกษตรท่านต้องชมให้จบแล้วท่านจะพบกับเรื่องจริงขอทุกท่านมีความสุขโชคดีร่ำรวยและแข็งแรงกันทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีครับ